กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเพื่อนๆชาวบ้านหนองเตาปูนหมู่ที่ 6 ตำบลตลิ่งชัน ที่รักและเคารพครับ วันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2558 ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมง ขอเชิญทุกท่านเพื่อสืบต่อจากบรรพบุรุษ ส่วนใดที่ต้องตัดสินใจ จะมีการประชุมประชาคม เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง เข้าคูหา 14 พฤศจิกายนนี้ เลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 กาเบอร์ 1 เข้าคูหากาเบอร์ 1 กาเบอร์ 1 กาเบอร์ 1 เบอร์ 1 เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ด้วยครับ จึงขอแรงใจ ทั้งพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา เพื่อนๆชาวหมู่ 6 ทุกท่าน เลือกผู้ใหญ่บ้านที่เป็นคนรุ่นใหม่ โปร่งใส เบอร์ 1 เบอร์ 1 ขอแรงเชียร์แรงใจจากท่านทั้งหลาย 14 พฤศจิกา กาเบอร์ 1 ให้ช่างแดงเป็นผู้ใหญ่ บ้านหนองเตาปูนกาให้เบอร์ 1 ครับ 14 พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมง เลือกเบอร์ 1 อายุตั้งแต่ 18 ปีมีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้านเป็นของตนเอง เพื่อมาบำบัดทุกข์บำรุงสุข และพัฒนาแก้ไขปัญหา กาให้ช่างแดงเบอร์ 1 เลือกคนทำงานกาเบอร์ 1 เข้าคูหากาให้ช่างแดงเบอร์ 1 ด้วยครับ หรือช่างแดงเบอร์ 1 เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ด้วยครับ ขอกราบขอบพระคุณด้วยความจริงใจครับ ยิ่งใหญ่อีกแล้ว ขอเชิญชมและเชียร์มวยมันๆการกุศลในศึกพิทักษ์ภูธรสหกรณ์รวมน้ำใจครั้งที่ 5 โดยสหกรณ์นิคมศรีสำโรงจำกัด ในวันที่ 24 ธันวาคม 2558 นี้ ณ สนามมวยชั่วคราว สหกรณ์นิคมศรีสำโรงจำกัด รายได้มอบเป็นทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียน จังหวัดสุโขทัย ประกบคู่มวยโดย ผู้ใหญ่อำนวยโตจริง สรรสร้างคู่มวยโดย ผู้ช่วยโกเมศพรามณี รับรองว่ามันจริง ๆ มันแท้ๆนะขอรับ เริ่มชกเวลาดี1 ทุ่มตรง คู่ที่ 1 มานะชัยสอมานะเดชจากปากที่มีศอกคมเข้าในแน่น ชนกับเจ้าพายุต่อเพชรตะวันจากบางกระทุ่ม ที่เดินหน้าซาลูกเดียว คู่นี้ 53 กิโลกรัม คู่ที่ 4 เพชรบ้านไร่สิงห์บ้านดอน จากบ้านไร่ จังหวะฝีมือครบเครื่อง ชะกับไร่อ้อยสอมานะเดชจากมาป่าลาวที่ชอบโกงตีและบินตี คู่นี้สูสี 58 กิโลกรัม คู่ที่ 5 สิงห์หนุ่ม ลูกสันป่าลาน จากบ้านตากพกความสดความใหม่ มาปะทะกับน้องบอลสอศักดิ์สยามจากพิษณุโลกดูว่าใครจะสดกว่า คู่นี้ 46 กิโลกรัม คู่ที่ 6 รถถังต่อเพชรตะวันจากไผ่ขอดอน ขอชนจังๆสักทีสิหน้า กับตะขาบเพชรลูกสันปาลานจากบ้านตากที่มีลูกเตะกับลูกเข่าคู่นี้ 56 กิโลกรัมคู่ที่ 7 โดโดกอศักดิ์ไพรินจากอุตรดิตถ์ฟิตเต็มๆหวังจะฝากรักด้วยเข่าหลังเท้านวดก้านคอของหงขาวสิทธิ์นาคอนันต์จากพรานกระต่ายบอกว่าหน่อยแน่มาเจอลูกเตะสยบมารซะหน่อยเสคู่นี้ 55 กิโลกรัมอย่ากระพริบตาคู่ที่ 8 บุญหลงเกียรติฉัตรชัยจากกำแพงเพชรที่มีทีเด็ดครบเครื่องมาโรมรันกับเกริกศิลป์สอสุวรรณชื่นจากอุตรดิตถ์ที่ชื่อฉันไม่ธรรมดาเรียกว่าไปลามาสลบนะจะบอกให้คู่นี้ 58 กิโลกรัมคู่ที่ 9 คมเพชรสอนาแลจากวัดโบสถ์เจอกับสิงห์ทองสอเจตศักดาบรรทุกอาวุธมาเต็มพิกัดด้วยน้ำหนัก 65 กิโลกรัมเจอกับสิงห์ทองสอเจตศักดามวยสุโขทัยที่มีเตะไว้ศอกคมอยากกระพริบตาคู่นี้มีดีให้เฮ คู่ที่ 10 ก้องธรณีลูกวังขี้เหล็กจากวังขี้เหล็กเดินหน้าไม่ยั้งหวังถล่มกตัญญูศิษย์กำนันบุญลือจากวังทองแดงที่ถนัดเรื่องตีตีแทงแทงคู่